มาเร็วก็ได้ซื้อนี่
ผมก็ซื้อมาไม่ราคาฮัทนี่พี่บอยจริงกันเลยซื้อมุสลิมซื้อไล่บ้านกัน
อ๋อ
แต่ผมพอเองผมแบ่งตัว3,500ก็ไม่แพง
อ๋อ
พี่บอยเล่นพระกันนะ
เล่นครับ
พี่เล่นพระได้ไหม
ใส่ตายนะ
ที่จังหวัดบ้านเกิดอ่ะ
ใส่ตายครับเล่นตัวกันครับ
พอท่านขายได้มันนั่นอ่ะ
ครับ เล่น
พอตรวจเลย
เล่นเป้นี่ครับ
อ๋อผมเข้าไปเลยอายุพี่บอยเล่นพระกัน
ถูกอย่างนี่ผม นี่ติดอ่านได้ยังบ้างไหมนี่
ไม่ครับ
อ๋อเพื่อติดอ่านได้ยังบ้าง
เล่ได้พี่ อืม รู้ถ้ายิงคนมานกฮูกนี่ มันเมื่อกับว่ามันชอบแรงชอบเสียงเชียร์ได้มันนะ
ไม่ขึ้น นี่ก็ลงมา
ครับ เซี่ยวแมวเหมือนกันนี่หว่า
ขึ้นยากเลยเราเนี่ย